ผลการแข่งขันแบดมินตันโคเรียมาสเตอร์2025 รอบ 32 คน ประเภทคู่ผสม โนแอลโพนัทหอบริกิจ กับมูนาเบญญาภาเอี่ยมสะอาดคู่ 150 ของโลก ชนะนายยากุระกับแคทเธอรีนชอยคู่จากแคนาดา 2-0 เกม 21-16 21-16 เพ้นต้นคิดกับน้ำหวานต้นรักแซ่เหงคู่มือ 264 ของโลก แพ้โปชี่หยางกับหลินว่านชิงคู่มือ 411 ของโลกจากไต้หวัน 9-21 10-21 ประเภทหญิงเดี่ยว พิงค์พิชามนโอภาสนิพัฒน์มือ 37 ของโลก ชนะหว่องหลิงชิงมือ 64 ของโลกจากมาเลเซีย 2-0 เกม 21-19 21-13 น้ำหวานต้นรักแซ่เฮงมือ 201 ของโลก ชนะยัสมินฮัมซามือ 117 ของโลกจากอิตาลี 2-0 เกม 21-12 21-14 ประเภทชายเดี่ยว กันกันพลหวังเจริญมือ 53 ของโลก แพ้สุริหยางมือ 39 ของโลกจากไต้หวัน 9-21 9-21